ตะกรุดภาค 2 ตำนานแห่งสายสิญจน์และคำสอนของหลวงพ่อปี้ เพื่อไม่ให้เรื่องราวเลือนหายจากความทรงจำของศิษยานุศิษย์และผู้ศรัทธา แอดมินขอเล่าต่อให้จบกับอีกหน้าหนึ่งของประวัติศาสตร์ ตะกรุดหลวงพ่อปี้ที่หลายคนไม่เคยได้ยิน เรื่องราวเริ่มจากตะกรุดจันทร์เพ็ญ เครื่องรางที่หลวงพ่อปี้วัดลานหอย สร้างขึ้นตามตำรับหลวงปู่ศุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า โดยพิธีกรรมต้องกระทำในคืนเดือนเพ็ญ ณ คลองจั่น หรือคลองต้นจั่น ต้องสอบถามผู้เฒ่าอีกครั้ง ท่านได้ชวนหลวงตาต่อไปประกอบพิธีกรรมในคืนศักดิ์สิทธิ์นั้น หลวงพ่อปี้ได้ดำลงไปในน้ำเพื่อปลุกเสกตะกรุดด้วยตัวเอง พร้อมกำชับให้หลวงตาต่อส่องตะเกียงเจ้าพายุ และใช้กระชอนตักตะกรุดที่ลอยขึ้นมาเอง เพราะตะกรุดที่ลอยขึ้นจึงถือว่าสำเร็จ ขลัง ใช้ได้ จนเมื่อถึงดอกสุดท้าย ขณะที่หลวงพ่อปี้โผล่ขึ้นเหนือน้ำ ท่านสำลักน้ำอย่างแรง เข้าทั้งปากและจมูก จนต้องเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลถึง 3 วัน หลังจากนั้นมา ท่านป่วยเป็นๆหายๆด้วยอาการปวดศีรษะเรื้อรัง และจึงต้องฉันยาทำใจเป็นประจำเพื่อบรรเทาอาการ ไม่ใช่เพราะชอบ แต่เพราะจำเป็น เรื่องทั้งหมดนี้แม้แอดมินจะเกิดไม่ทันหลวงพ่อปี้ แต่คนเล่าให้ฟังนั้นคือ ตาที่เคยบวชกับหลวงพ่อปี้ถึง 4 พรรษา และได้รับการถ่ายทอดวิชามาโดยตรง ตาท่านสึกในปี พ.ศ. 2519 และเป็นอีกผู้หนึ่งที่ได้ยินเรื่องราวจากปากหลวงพ่อปี้โดยตรง ตะกรุดหลวงพ่อปี้ไม่ได้สร้างแจกเป็นรุ่นหรือผลิตครั้งละมากๆ แต่จะมอบให้กับผู้ที่มาขอด้วยศรัทธาจริง หรือบางครั้งก็มอบให้กับมือเองโดยตรง เช่น ยายท่านหนึ่งจากตลาดสุโขทัยที่มักนำผลไม้ไปขายในงานเดือน 4 ของวัด ท่านได้มอบแผ่นทองคำ แผ่นเงิน ให้หลวงพ่อจารตะกรุด และนำมาคล้องติดตัวจนถึงปัจจุบัน ตะกรุดเงินของยายยังถูกแบ่งให้ลูกหลานไว้พกติดตัวเป็นสิริมงคล แอดมินเองได้ตะกรุดจากลูกของยายนี้มา 2 ดอก ทำจากเนื้อเงิน ยาวประมาณ 1 นิ้วครึ่ง ดอกหนึ่งจารยันต์ใบพัด อีกดอกจารตัวขอมเรียงเป็นแถว ลายมือเหมือนกันเป๊ะ ราวกับเขียนจากแม่พิมพ์เดียว ตะกรุดเหล่านี้ถือเป็นเครื่องรางยุคต้นของหลวงพ่อปี้ สร้างขึ้นในช่วงระหว่างปี พ.ศ. 2490 ถึง 2506 ก่อนที่หลวงพ่อจะไม่สามารถจารยันต์หรือลงเหล็กจารได้อีก เนื่องจากโดนวิชาบังตาจากครูบาอาจารย์ของท่าน ไม่ได้เสียวิชา แต่เหมือนถูกปิดตาไม่ให้ลงอักขระอีก นี่แหละครับ คือเสน่ห์และความศักดิ์สิทธิ์ของตะกรุดหลวงพ่อปี้ ที่ไม่ได้เป็นเพียงเครื่องราง แต่เป็นบทเรียนแห่งศรัทธา ความเสียสละ และความลึกซึ้งในวิชาของสายพระอาจารย์แท้ๆ ศรัทธาไม่จำเป็นต้องเห็นด้วยตา แต่รับรู้ได้จากหัวใจ ติดตามเรื่องราวภาค 3 ได้เร็วๆนี้ครับ แอดมินสายเล่าไพศาลมากอยู่ จากปลายเสียงของตาเชิญที่เคยอยู่เคียงข้างหลวงพ่อปี้